เฮ้ฮัชชา แม่ทัพลิเกไทยพระเอกหุ่นละหงเจี๊ยบเอกพงษ์สิงห์วิจารณ์แสดงแล้วจ้า
ฮ่าเฮเชิญชมแม่ทัพลิเกไทยบันเทิงเรื่องใจลิเกที่ไทยได้มาตรฐานเจี๊ยบเอกพงษ์สิงห์วิจารณ์พระเอกเสียงหวานหน้าหวานมาแล้วแฟนจ๋า ฮ่าเฮเชิญเล่เข้ามานั่งชม ผ่อนคลายอารมณ์สนุกสุขสมรื่นรมอุราพระเอกคุณละหงเจี๊ยบเอกพงษ์เข้ามาอย่ามัวรอช้าแฟนจ๋าเข้ามาใกล้ๆ กราบขอบพระคุณที่ท่านการุณเผื่อแผ่พี่น้องพ่อแม่นาอาปู่ย่าตายายที่รักศรัทธาเมตตาแบ่งปันน้ำใจทุกท่านมาให้แรงใจเจี๊ยบเอกพงษ์ ฮ่าฮ่าเฮเชิญชมแม่ทัพลิเกไทยบ้านเหนือบ้านใต้อยู่ใกล้อยู่ไกลทุ่งนาป่าดงมาชมลิเก พระเอกคุณละหงเจี๊ยบเอกพงษ์สิงห์วิจารณ์ลิเกมาตรฐานแม่ทัพลิเกไทย
สิ่งคำลอนกำสด โอ รถฝ่ายซ้าย เห็นแต่พี่ชายเชิดชู เมืองด่านเปรียบดอยมึงคอยดู โอกาสที่กูจะแก้ จะขอวัดดวงฟังนะหลวงภักดี ให้เตรียมพาทีกองทัพ อวดอิทธิฤทธิ์ แม้นผิดตำรับ มึงจงรับทราบกระแส
บุรุษนักรบ ลางชลา สิ้นเดือนเมษา เกษียณ ใช่ผมจะเพียร มาพูด มิใช่บุรุษ ตอแหลง ผิวดำดำ จอมตาดิด อมาตอามิตร มีสมอง จะขอยกย่อง ให้พระเป็นใหญ่ ใครขวางบอกให้ ไล่แห่
นี่ขอเดชะ
ดีมาก
ข้าขอรับใช้ เรื่องความเป็นใหญ่ ขอยัง เป็นน้องเป็นพี่ อาจมีพลาดพัง เวรกรรมก็ยัง ตามแย่ เพราะเป็นข้า รองบาท ของจอมกษัตริย์ ทั้งสอง ไม่อาจแยก ยกย่อง ควรคิดในตองท่องแทง เห็นมีแต่บาป ไรบี้ หากปล่อยนะผู้พี่ รอยแพ้
ถวายบังคมพระโอษฐ์ท่านสิงห์ขนน ทรงพระเจริญพระเจ้าค่ะ
ท่านอามาตย์อมิตร
ก้าวบำรุงภักดี
และหลวงภักดี
รับติกะละ
กับเบื้องบาทพระยะค่ะ
ณเวลานี้ เทพนครวังหลวง สุขสบายดี เพราะมีเรา ศึกเหนือเสือใต้ เขาเคยรับรู้หรือเปล่า เราลำบากกันมากมาพอแล้ว
พระองค์ท่านเทพทอง ไม่ทรงทราบเลยว่า ไอ้บรรดาทหารหาร และพระองค์ท่านซึ่งเป็นศรีอนุชา ลำบากเพียงใดอยู่ณดินแดนแคว้นเมืองด่าน ศึกเสือเหนือใต้ มาประชิด พระองค์ท่านเสี่ยงตาย
ใช่
หากแม้นว่ากระหม่อมอามาตย์อมิตรเป็นพระองค์ท่าน กระหม่อมจะไม่ขออยู่เมืองด่าน จะไปเสพตกอยู่เมืองหลวงเหมือนกับพระองค์ท่านเทพทอง
ขอเดชะพระองค์ท่าน เกล้ากระหม่อมรู้ดี ว่าสิ่งที่พระองค์ได้รับนั้น มันไม่สมควรที่พระองค์จะได้รับ แต่พระองค์ท่านอย่าลืมนะพะยะค่ะณแผ่นดินแห่งนี้ กษัตริย์สองสีพี่น้องที่ปกครองกันอยู่ ไม่ใช่อื่นไกล เสด็จพี่ของพระองค์ท่านปกครองกษัตริย์ เป็นกษัตริย์ปกครองแผ่นดิน ก็เหมือนพระองค์ท่าน ที่เป็นกษัตริย์ปกครองแผ่นดินเหมือนกัน คำของท่านอมาตย์อมิตร ท่านพูดแบบนี้ ก็เหมือนชักศึกเข้าบ้านให้พี่น้องเขาทะเลาะกันเปล่าๆ
หลวงภักดี
อืม
นี่คือการปรึกษาภายในเมืองด่านของเรา
ท่านก็พูด
มันยังไปไม่ถึงเมืองหลวง ข้าไม่พอใจอีกแล้ว ทุกๆอย่างเราหากันมาอย่างเหน็ดเหนื่อย แรงกายของพวกเราเพื่อรักษาประเทศไว้
แต่ไม่ได้เสพสุขเหมือนกับพระองค์ท่านเทพทอง
ข้าไม่ยอม ถูกต้องแล้วอมาตย์อมิตร หลวงภักดี
พะยะค่ะ
และอมาตย์อมิตรฟังข้า ข้าจะเดินทางเข้าสู่เมืองหลวงพร้อมทหาร ถ้าหากแม้นพี่ชายข้าไม่ให้แล้วก็ คงมีการปฏิวัติชิงวังกันแน่แต่หลวงภักดีฟังกูนะ จากคำพูดของมึงเมื่อสักครู่นี้มึงคงไม่เห็นดีเห็นงามกับกูแน่ ถ้ามือไม่พายมึงอย่าตีลาน้ำอมาตย์อมิตรไป
เข้าใจ มือไม่พาย อย่าเอาเท้าราน้ำ สมองมี จำและใส่ใจ
สดชื่นคำเช้า เจ้าจันชาย สิ่งคำรนมอบให้ใจรัก มีลูกทั้งสอง ประคองศักดิ์แม่ปนิบัติเปิดเผยแม่จะไม่ปล่อย ประคองศักดิ์ จะไม่ปล่อยปัก รักเลย มีลูกกับเสด็จพี่สิงห์คำรณอยู่สองคน
ฟ้าหญิงพะยะค่ะ
อะ
เกิดเรื่องใหญ่พะยะค่ะ
ตายจริง มาหาหญิงถึงภายในห้องมีเรื่องอะไรหรือเปล่า
พอบัดเดี๋ยวนี้ องค์กษัตริย์สิงห์คำลน กำลังกีทากองทัพเหยียบย่ำเข้าเมืองหลวง เพื่อชิงรัตนบัลลังก์จากกษัตริย์เทพทองมาเป็นของตัวเองพะยะค่ะ
เรื่องจริงอย่างนั้นเหรอ ถ้าอย่างนั้นท่านรีบพาหญิงไปเถิดหญิงจะไปห้ามเสด็จพี่ไม่ให้ยกทัพไป
มีพระหญิงคนเดียวเท่านั้นที่จะห้ามตาทัพครั้งนี้ได้พะยะค่ะ เชิญเสด็จพะยะค่ะ
อมาตย์มิตรไป
ช้าก่อนเพคะเสด็จพี่
จันฉาย
ถวายบังคม
มีอะไร
องค์หญิงจันฉาย
จงหยุดละโมบโลภมาก
หมายความว่ายังไง
จงหยุดคิดอยาก เป็นใหญ่เมียนี้จะสอนก่อนที่จะสายหยุดความกระหายโอหัง ใช่พี่ลำพังทำพังผิด ครอบครัวชีวิต ก็พัง ฟังน้องก่อนนะเพคะ
จงฟังคำฉัน นะจันฉาย มันมีความหมาย ทั้งหมด อย่าตีหน้าเศร้า ทำเล่ากำสด จงทรหด โอหัง ใครขวางจะเวียง อย่าเสี่ยงชีวิต ทำเพื่อพิชิต เวียงวัง
เสด็จพี่เพคะสิ่งที่เสด็จพี่กำลังคิดกำลังจะทำหม่อมฉันคิดว่าเป็นการไม่สมควรจงหยุดก่อนเถอะนะเพคะหม่อมฉันขอร้อง
จันฉาย พี่จะบอกให้ฟังนะ ที่ทำทุกอย่าง ก็เพื่อเจ้าและลูก รู้หรือเปล่าที่เจ้ากำลังทำอยู่ ถ้าหากแม้เป็นคนอื่นแล้วก็ไปกุดหัวไปแล้ว
เสด็จพี่แต่การครั้งนี้หม่อมฉันปล่อยให้เสด็จพี่ไปทำตามใจไม่ได้แม้แต่ชีวิตหม่อมฉันก็ขอยอมแลกเพคะ
จันฉาย อย่าเลยดีกว่า ถ้าหากพี่โมโหไปมากกว่านี้ ใครก็หยุดพี่ไม่ได้
ถ้าอย่างนั้นหม่อมฉันก็อยากจะรู้ใจเสด็จพี่ว่าจะฆ่าหม่อมฉันได้ลงคอหรือเปล่า
จันฉาย
องค์หญิง
หม่อมฉันไม่ยอมเสด็จพี่ไปอย่างแน่นอนเพคะ ถอยออกไปเลยนะ
วางดาบลงถ้ามึงไม่วางกูจะฆ่ามึง
หม่อมฉันไม่ปล่อยเพคะ
ไม่ยอมมึงตายแน่ ไอ้
องค์หญิง
อมาตย์อมิตร นำลูกของข้าให้กับแม่นมแล้วกองทัพของเราเคลื่อนต่อไป
รับได้กล่าวเดี๋ยวก็มันจะตามไปพี่ค่ะ
หลวงพักดี
ฟ้าหญิง ฟ้าหญิง ประทับตรงนี้ก่อนพะยะค่ะ ฟ้าหญิง
หลวงพักดี
เกิดเรื่องอะไรขึ้นพะยะค่ะ
ท่านเป็นยังไงบ้าง
ก็หม่อมไม่เป็นอะไร
ตอน
ทำไมฟ้าหญิงเป็นแบบนี้พะยะค่ะ
ตอนนี้
ใครทำร้ายฟ้าหญิงมา
เราถูกสวามีของเราทำร้ายมา หญิงเป็นห่วงลูกเหลือเกินไม่รู้ว่าป่านนี้ราชธิดาของหญิงทั้งสองจะเป็นยังไงบ้าง ลูกแม่ลูกแม่ ฮะลูกแม่ ลูกของหญิงหาย
ราชธิดาหายไปไหนพะยะค่ะ ฟ้าหญิง ก็หม่อมจะไปตามหมอหลวง ฟ้าหญิงใจเย็นๆนะพะยะค่ะ ฟ้าหญิงไม่เป็นอะไรนะพะยะค่ะ
เอยแสนเอย
ฟ้าหญิง
เอย แสนช้ำ เ
ฟ้าหญิง พระทัยเย็นๆนะพะยะค่ะ
อย ระกำใจ
กลางป่าอย่างนี้ เราจะไปหาหมอหลวงที่ไหนกันล่ะ
ดู หรือดู
ฟ้าหญิง
ผัวทำได้ เออ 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 ใจร้ายนัก ราชธิดาของหญิงหายไปไหน
มีใครอยู่แถวนี้ไหม มีใครได้ยินเราบ้าง
โอ้ย
มีคนถูกทำร้าย
หญิงเจ็บแล้วเกิน
ฟ้าหญิง พระทัยเย็นๆนะพะยะค่ะ
ลูกแม่
ฟ้าหญิง
โอ้ย
ฟ้าหญิงไม่เป็นอะไรนะพะยะค่ะ
เอยห่วงเอย เอยลูกรัก เอยเป็นหนักหนา รู้ตัวว่า
ฟ้าหญิง ฟ้าหญิง
จะต้องตา
อดทนหน่อยนะพะยะค่ะ
ย เออ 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 วายชีวิต
ฝ่าหญิง เข้มแข็งนะพะยะค่ะ
หลวงพ่อดี หญิงไม่นึกไม่ฝันเลย
เดี๋ยวก็คงจะมีคนใจดีผ่านมาแถวนี้
ว่าหญิงจะพลัดพรากจากลูกของหญิง
ฝ่าหญิง
ตอนนี้ หญิงเหลือราชธิดาเพียงคนเดียว
ฝ่าหญิงต้องเข้มแข็ง
ถึงแม้ว่าใจของหญิงจะเข้มแข็ง แต่ร่างกายของหญิงมันทนไม่ไหว
ฝ่าหญิง
โอ้ย
หม่อมฉันเชื่อ ว่าคนดีๆอย่างฟ้าหญิง ต้องไม่เป็นอะไร
หลวงพ่อดี
ฟ้าหญิงต้องอยู่กับพระราชธิดานะพะยะค่ะ
ฟังคำสั่งเราเป็นคำสุดท้าย
ไม่พะยะค่ะ
เราขอฝากราชธิดาของเรา ไว้กับท่าน ท่านรักเราแบบไหน ให้รักลูกเราแบบนั้น โอ้ย ถ้าเกิดชาติหน้ามีจริง
ฟ้าหญิง
ขอให้แม่กับลูก ได้เกิดมาเป็นแม่ลูกกันอีกนะลูกนะ
พระจอม บดินทร์ ปิ่นปก ปกครองพระศก นิกร ว่าทั่วรา ไม่เดือดร้อน สุขสะ โมสร ทุกสิ่ง
พระมเหสี มีสัตว์ ประทับเคียงอาจเอ็นองค์ รักษาศักดิ์ศรี สูงส่ง ให้เหมือนดังหงส์ บนหิ้ง
องค์โอรส จอมราช ผู้สืบเชื้อกษัตริย์ คมสอน นิสัยเดือด เลือดร้อน เกียรติคน นักร้อน เก่งกิ่ง
พระไทยทั้งสองส่องแส
ง จึงได้ ตำแหน่ง แม่นม เฝ้าอยู่ไกลๆกาบกลม ชีวิตเหมาะสม ทุกสิ่ง
ลักเอกราชนะ ล้อมรั้ว ไม่ให้ คนชั่วแย่งชิง
ถอยบังคมให้เด็จท่านพ่อท่าน
ทรงพระเจริญ
เป็นยังไงบ้างลูก
แม่
เพคะ
พ่อ
ฝ่าบาททั้งสองพระองค์
ไอ้หนูจะเป็นยังไงได้ก็อยู่กับท่านพ่อท่านแม่พบท่านพ่อท่านแม่พร้อมด้วยแม่นมก็มีความสุขดี
อีกไม่นานเนี่ย
อยู่แล้วพะยะค่ะ
เมื่อเจ้าโตเป็นหนุ่ม ก็ต้องครองราชย์แทนพ่อนะลูกนะ
ท่านพ่อท่านแม่ไม่ต้องห่วงสิ่งที่ท่านมอบท่านแม่นั้น อยากจะให้ก้าหม่อมชั้นครองราชบัลลังก์แทนก้าหม่อมชั้นจะทำหน้าที่นั้นให้ดีที่สุดเลยพะยะค่ะ
ดีมากลูก
ช่างฉอเลาะจริงนะลูกแม่
และแม่นม
เพคะ
และองค์เล็กของเราล่ะ
อุ้ยไม่กวนเลยเพคะ
กวนใจไหม
ดีมากเลยรู้กินรู้อยู่
นี่นม
สงสัยจะได้ไออุ่นจากนมเยอะ
นม ถ้าหากน้องชายของคมสอนคนนี้ร้องไห้เนี่ยเอามาอยู่กับคมสอนนะคมสอนจะเล่นด้วยทั้งวันเลย
อุ้ยไม่ได้หรอกเพคะไม่ได้
ทำไมเรานม
คมสอนเล่นกับน้องนะมือหนักจะตายไปฝ่าบาทอยู่กับนมดีแล้วลูกอยู่กับนมดีแล
นม้ก็เป็นแบบนี้แหละ
ว
น้องหญิง
ไม่เอาหน้าคมสอนเดี๋ยวถ้าหากว่าน้องเจ้าโตขึ้นก็คงจะได้วิ่งเล่นกันหรอก แต่ว่าเพคะ
ทำไมพระพักเจ้าถึงเศร้าหมองอย่างนี้
หม่อมฉัน มีเรื่องที่ไม่สบายใจ อยากจะกราบทูลปรึกษาเจ้าพี่เพคะ
ได้สิจ้าน้องหญิง มีเรื่องอะไรเหรอ
หม่อมฉันทราบดี ว่าตอนนี้ บ้านเมือง ไม่ค่อยจะสู้ดีนัก เจ้าพี่ก็รู้ดี ว่าหม่อมฉันหมายถึงอะไรเพคะ ถ้าหากแม้นว่า สิงห์คำลน เดินทางมาถึงณสถานที่นี้แล้ว เจ้าพี่เพคะ ยังไงก็พี่ก็น้องกัน เจ้าพี่ ลองให้สิงห์คำลน ครองราชย์สักเจ็ดวันสิบวันได้ไหมเพคะ
สิ่งที่เจ้าพูดมาก็มีเหตุผล แต่เนื่องด้วยองค์ราชบิดาก่อนสวรรคต ก็มอบบัลลังก์กับพี่มา หากแม้นว่าพี่ทำที่น้องบอกแล้วก็ ราษฎร จะติฉินนินทาได้นะน้อง
เจ้าพี่เพคะ แต่สิ่งที่หม่อมฉันคิด มันไม่ไกลตัวเจ้าพี่เลยสักนิด หม่อมฉันกราบทูลถวาย เพื่อให้เจ้าพี่ไตร่ตรอง แต่ถ้าหากว่า ความคิดของหม่อมฉัน ไม่มีค่า สำหรับพระองค์ท่านแล้วแล้วก็ ต่อไปในภายภาคหน้า ถ้าหากแม้นว่า เกิดอะไรขึ้นภายในเมือง เจ้าพี่ จะหาว่าหม่อมฉันละอองสุวรรณ ไม่เตือนไม่ได้นะเพคะทูลลา
น้องหญิง
หญิง
พระมารดา
ฝ่าบาท
แม่นม
เพคะ
ฉันอยากทำอะไรบางอย่างแต่ก็ทำไม่ได้แม่นมเข้าใจนะ
นมมันเป็นผู้น้อยจะพูดอะไรได้แล้วเพคะ
ถวายบังคมพระองค์ท่านองค์เทพทอง
ท่านพี่พะยะค่ะ กระหม่อมฉันเดินทางมาณวังหลวงแห่งนี้ ก็เพราะว่าคิดถึง นี่หลานเลยพะยะค่ะ
ถูกต้อง
เป็นยังไงบ้างลูก เมืองหลวงสุขสบายดีไหม
เจ้าไม่ควรมาถามข้า เพราะสิ่งที่เจ้าทำอยู่เจ้ากำลังยืนต่อหน้าพระพักตร์เสด็จพ่อข้าเจ้าหยามเกียรติ
อ้าวแม่นม
เพคะ
เมืองหลวงเป็นยังไงบ้าง
ก็สบายดีเพคะฝ่าบาทแล้วเพคะ สบายดีหรือไม่
ใช่มันสบายดี แตกต่างกับเมืองหน้าด่านเหลือเกิน ท่านพี่ก็น่าจะรู้นะพะยะค่ะ สถานที่แห่งนี้ เปรียบเสมือนขั้วบวกและขั้วลบที่มันแตกต่างกันอยู่ตลอดเวลา ข้าพเจ้าเดินทางมาหาท่านพี่ ก็เพราะด้วยว่า ข้าพเจ้า อยากจะขอครองบัลลังก์วังหลวงของท่านพี่พะยะค่ะ